3 เหว 11 12เขามีปัญหาจริงใช่ไหมทางขาดใช่ไหมเราก็มาแจกจ่ายในส่วนนั้นการจ่ายของของอบตของอำเภอก็ดีเนี่ยในลักษณะนี้เราใช่ไหม ไอ้น้ำไม่ท่วมไอ้ทางไม่ขาดเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมาแจกเพราะผมก็ต้องเอางบอบตมาซื้อเนี่ยพอผลแล้วปุ๊บต้องเอาเงินมาทำถนนกันอีกทีนี้ในโซนข้างล่างเนี่ย7 หมู่บ้านเขาจมน้ำอยู่ไง7 หมู่บ้านประมาณ500 หลังคาเรือนก็จมน้ำอยู่ผมก็ต้องดูแลโน้น พออยู่ๆผู้ใหญ่ไปบอกที่อำเภอว่าลูกบ้านห้วยเหมืองเดือดร้อนได้ของไม่ทั่วก็เอามา150 ถุงแต่ผมทราบว่าไปแจกอยู่ที่บ้าน ไปแจกอยู่บ้านงั้นวันนี้นายกมาใหม่งั้นเอา เรียกทับไม้ไผ่กับห้วยพง เดี๋ยวห้วยพงไปรับที่ปากซอยทับไม้ไผ่รับที่ตรงนี้ นะ ก็เลยซื้อข้าวสารมาให้เดี๋ยวจะน้อยใจว่า นายกกลัวน้อยใจไงเดี๋ยวกลัวชาวบ้านน้อยใจเหมือนผู้ใหญ่ไปบอกทางอำเภอว่าได้รับของไม่ทั่วถึง ก็เลยต้องเอาเงินซื้อไปอีก 5-6 หมื่นอีกเมื่อวานเอาข้าวสารมาแจกที่ห้วยเหมือง นะก็เนี่ยก็เลยมาทำให้ตรงนี้เพราะนั้นเนี่ย ที่มาวันนี้ก็อยากให้อบต.ฟองมาเช็คดูคนที่มาขอรับเดี๋ยวนี้ มันจะได้เท่าไหร่มันจะไม่ได้ออกมาเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าเครื่องจักรเข้าไม่ได้เนี่ยมันก็ยุ่งยากเหมือนกัน ใช่ไหม
นายกไปค่อยลงไปเดินถนนหน้าบ้านมองให้ทางน่ะ
แถวไหน
ลงไปหาเสียงคนนั้นนะลงไปชุดเพื่อนนู่นเลย
บนยอดเขานู่นเหรอตอนนั้นเลยปัญหาไม่รู้จะเอารถไหนขึ้นมาอยู่เนี่ย
ว่าจะได้เราจะได้
ถ้านัดพ่อบ้านไหม
มุมนั้นก็ได้นะหมวยนะหมวย
ก็ใครที่มาไม่ทันนายก
ทีนี้เราลงไปทุ่งนาเลย แต่ทำไมอ่ะ
3 4ครบแล้วครับ เอาน้องแดงมาหน่อยคนสวยๆมาหน่อยมา เอาคนแก่ๆคนคนสวยๆคนเอา เดี๋ยวเพราะว่ามามอบข้าวสารไม่มีคนสวยๆเลยเอา ยิ้มด้วย
แก่ๆมาเนี่ยพี่ไปย้ายมาให้ป้าลัดหมอตีมา
อะไร ไปที่ไปเด้อ
เดี๋ยวพอถึงลงเลย
ก็ยกมาทางกุ้งเลยถ้า10 20รอบแล้วเป็น80จ้ะแล้วก็เอามาอีกไป
ได้แล้วว่า ได้แล้วเสร็จแล้ว
ลงชื่อเลยรอแป๊บหนึ่งลงชื่อเลยรอแป๊บหนึ่งนะ ก็ว่าปล่อยลงข้างหลังก็น้ำเราเองนะ แล้วก็ นี้ ก็ถ้าว่าน้ำไม่ท่วมเรา น้ำไม่ท่วมเราก็คงไม่